สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็มีสูตรเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง เลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบนครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตร หวยหาเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบนสรุปเลขสูตร หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยจนกับเลขเด่นวันจันทร์ เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบน เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ จากสูตรที่ผมได้ คิดค้นวิธีการ ออกของสลากตามแต่ละหลักครับ ในแต่ละหลักนั้น ในสูตรหลักร้อยมีด้วยกัน 4 สูตรครับ ในสูตรหลักร้อยบนนะครับมีด้วยกัน 4 สูตร ในแต่ละสูตรนำเลขรางวัลที่ 1 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขท้าย 3 ตัวล่าง มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละ สูตรนะครับ สูตรที่ 1 หลักร้อยสูตรที่ 1 ครับให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยครับหลักแสนรางวัลที่ 1 คือ 9 ครับ บวกหลักร้อยคือ 2 ครับบวกหลักร้อยคือ 2 ครับเท่ากับ9บวก2บวก2ครับในสูตรที่ 1 ครับแสนบวกร้อยบวกร้อยเท่ากับ9บวก2บวก2 9บวก2กับ11ครับ11บวก2เท่ากับ13ครับเอา3ตัวหลังเลขทำสูตรครับ ได้3ก็เขียน3นับลดลงมา2แต้มครับ3 2 1บวกเพิ่มแต้มคือ4แถวที่ 1 1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ1คู่กับ6 2คู่7 3คู่8 4คู่กับ9ครับจะได้สูตรที่1ครับ1 2 3 4 6 7 8 9ครับต่อไปสูตรที่2ครับ สูตรที่2ให้นำหลักแสนบวกหลักร้อยครั้งที่1ครับ หลักแสนรางวัลที่1คือ9ครับบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1คือ1ครับเท่ากับ9บวก1นะครับในสูตรที่2ครับแสนบวกร้อยครั้งที่1เท่ากับ9บวก1 9บวก1เท่ากับ10ครับเอา0ตัวหลังทำสูตรครับได้0ก็เขียน0นับลดลงมา2แต้มครับ0 9 8บวกเพิ่ม1แต้มคือ1ครับแถว1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ8คู่กับ3 9คู่6 2คู่8คู่กับ3 9คู่กับ4 0คู่กับ5 1คู่กับ6ครับจะได้สูตรที่2หลักร้อยครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับต่อไปสูตรที่3ครับ สูตรที่ 3 ให้นำหลักร้อยบวกเลขคงที่คือ 9 ครับหลักร้อยวันที่ 1 คือ 2 ครับ บวกเลขคงที่คือ 9 ครับเท่ากับ2บวก9ครับในสูตรที่ 3 ครับ100บวก9เท่ากับ2บวก9 2บวก9เท่ากับ11ครับเอา 1 ตัวหลังทำสูตรครับได้ 1 ก็เขียน 1 ครับนับลดลงมา 2 แต้ม 1 ก็ 0 9 บวกเพิ่มแต้มคือ 2 ครับแถว 1 9 0 1 2 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ9คู่กับ4 0คู่กับ5 1คู่6 2คู่กับ7ครับจะได้สูตรที่ 3 หลักร้อยครับ9 0 1 2 4 5 6 7 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับให้นำหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยบวกหลักร้อยครับหลักพันรางวัลที่ 1 คือ 0 ครับบวกหลักร้อยคือ 2 ครับบวกหลักร้อยคือ 2 ครับเท่ากับ0บวก2บวก2ครับในสูตรที่ 4 ครับพันบวกร้อยบวกร้อยเท่ากับ0บวก2บวก2ครับ0บวก2เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4ครับ ได้เลข4ทำสูตรครับได้ 4 ก็เขียน 4 นะครับนับลดลงมา 2 แต้มคือ 3 2 บวกเพิ่ม 1 แต้มคือ 5 แถวที่ 1 2 3 4 5 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ2คู่ 7 3คู่ 8 4คู่ 9 5คู่กับ0ครับจะได้สูตรที่ 4 ครับ2 3 4 5 7 8 9 0 ครับเมื่อได้เลขสูตรทั้ง 4 สูตรครับก็จะนับแต้ม ชนกันทั้ง 4 สูตรครับเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักร้อยบนนะครับมานับแต้มจากเลข 1 ครับจะชนกี่สูตรครับเลข 1 ครับ เลข 1 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 3 สูตรไม่ครบ 4 ครับ ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข 2 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 2 ไม่มีครับก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 3 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 3 ไม่มีครับข้ามมาเลยครับสูตรไหนไม่มีก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับเลข 4 4 สูตรครับ เลข 4 ชน 4 สูตรครับเลข 4 ครับชน 4 สูตรครับต่อไปเลข 5 ครับ สูตรที่ 1 เลข 5 ไม่มีข้ามมาเลยครับเลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 6 ไม่มีข้ามมาครับเลข 7 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 7 ไม่มีข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 8 ไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับเลข 9 ชน 4 สูตรครับ เลข 9 4 สูตรนะครับ9เลขตัวครับเลข 9 ครับ ชน 4 สูตรนะครับเลข 9 ครับไม่ใช่เลข 4 ครับเลข 9 ครับ 4 สูตรครับ เลข 9 4 สูตรครับต่อไปเลข 0 ครับ สูตรที่ 1 เลข 0 ไม่มีครับข้ามมาเลยครับครบทั้ง 10 ตัวเลขครับที่ชน 4 สูตรครับมีด้วยกัน 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับเด่น 2 ตัวนะครับ 4 และ 9 ครับเป็นเลขเด่น ปักหลักร้อยบนครับมาลุ้นครับหลักร้อยจะมาหรือไม่ครับใน 2 ตัวนะครับ4 กับ 9 ครับนี่คือสูตรหลักร้อยครับ ต่อไปสูตรหลัก 10 ครับหลัก 10 บนนะครับมีด้วยกัน 3 สูตรครับ เมื่อได้เลข สูตรคำนวณทั้ง 3 สูตรผมก็จะนับแต้มชนทั้ง 3 สูตรเลยครับมาดูวิธีการคิดการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับจะนำเลขรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 3 ตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณในแต่ละสูตรทั้ง 3 สูตรครับมาดูวิธีการคิดนะครับ สูตรที่1ครับให้นำหลักแสนบวกหลัก10บนนะครับบวกเลขที่คือ3ครับหลักแสนรางวัลที่1คือ9ครับบวกหลัก10บนคือ6ครับบวกเลขที่คือ3เท่ากับ9บวก6บวก3ครับในสูตรที่1ครับแสนบวก10บวก3เท่า9 6บวก6บวก3 9บวก6เท่ากับ15 15บวก3เท่ากับ18ครับได้18เอา8ตัวหลังทำสูตรครับได้8ก็เขียน8นับลด1แต้มคือ7บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ9 0แถวที่1 7 8 9 0แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 7คู่กับ2 8คู่กับ3 9คู่4 0คู่กับ5จะได้สูตรที่1ครับ7 8 9 0 2 3 4 5ครับต่อไปสูตรที่2ครับ สูตรที่2ให้นำหลักร้อยบวกหลัก10บวกเลขที่คือ2ครับหลักร้อยรางวัลที่1ครับ หลักร้อยวันที่1คือ2ครับบวกหลัก10คือ6ครับบวกเลขที่คือ2เท่ากับ6บวก2 2บวก6บวก2ครับในสูตรที่2ครับ100บวก10บวก2เท่ากับ2บวก6บวก2 2บวก6เท่ากับ8ครับ8บวก2เท่ากับ10ครับเอา0ตัวหลังทำสูตรครับได้0ก็เขียน0นะครับนับลดลงมา2แต้ม0 9 8ครับบวกเพิ่มแต้มคือ1ครับแถวที่1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ8คู่กับ3 9คู่4 0 5 1คู่กับ6ครับจะได้สูตรที่2หลัก10ครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่2ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับหลัก10สูตรที่3ครับให้นำหลัก10บนบวกหลัก10ล่างครับหลัก10บนก็คือ6ครับบวกหลัก10ล่างคือ6ครับเท่ากับ6บวก6นะครับในสูตรที่3ครับ10บนบวก10ล่างเท่ากับ6บวก6 6บวก6เท่ากับ12ครับได้12 2ตัวหลังเรียกทำสูตรครับได้2ก็เขียน2นับลด1แต้มคือ1บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ3 4แถวที่1 1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ1คู่กับ6 2คู่7 3คู่8 4คู่กับ9เยสูตรที่3ครับ1 2 3 4 6 7 8 9ครับนี่คือสูตรที่3เมื่อเลขทั้ง3สูตรนะครับ ก็จะนับแต้ม3สูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลัก10ล่างครับ มานับตั้งแต่เลข1ครับเลข1ครับเลข1สูตรที่1ไม่มีเลข1ครับ ไม่มีเลข1ก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข2ครับ1สูตร สูตรที่2เลข2ไม่มีเลยครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข3ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข3 3สูตรครับ3 3สูตรครับต่อไปเลข4ครับ1สูตร2สูตร3สูตร เลข4 3สูตรนะครับต่อไปเลข5ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่3เลข5ไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข6ครับสูตรที่1เลข6ไม่มีครับข้ามมาเลยครับเลข7ครับ1สูตรสูตรที่2เลข7ไม่มีข้ามมาเลยครับต่อไปเลข8ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข8 3สูตรครับต่อไปเลข9ครับ1สูตร2สูตร3สูตรครับเลข9 3สูตรครับต่อไปเลข0ครับ1สูตร2สูตรสูตรที่4สูตรที่3ไม่มีเลข0ครับครบทั้ง10ตัวเลขครับทั้ง10ตัวเลขชน3สูตรครับจะมีเลขเด่นที่ชน3สูตรด้วยกัน4ตัวครับมี3มี4มี8มี9ครับ3 4 8 9เป็นเลขเด่นนะครับเป็นเลขเด่นหลัก10บนนะครับนี่คือเลขเด่นหลัก10นะครับ3 4ตัวครับ3 4 8 9ครับนี่คือเลขเด่นหลัก10ครับมาดูสูตรหลักหน่วยกันต่อนะครับหาแนวทางคิดในสูตรหลักหน่วยกันต่อครับมาดูวิธีการคิดนะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรการคำนวณครับในแต่ละสูตรจะนำเลข รางวัลที่1เลขท้าย2ตัวล่างเลขท้าย3ตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณในแต่ละสูตรนะครับสูตรที่1นะครับหลักหน่วยให้นำหลัก10บนมาเป็นตัวตั้งครับ หลัก10บนก็คือเลข6ครับมาเป็นตัวตั้งครับเลขได้เลข6ครับ10บนคือ6ครับได้6มาตัวตั้งนะครับตั้งเขียน6นะครับนับลด1แต้มคือ5บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ7 8แถวที่1 5 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ5คู่กับ0 6คู่1 7คู่2 8คู่กับ3ครับจะได้สูตรที่1ครับ5 6 7 8 0 1 2 3ครับ ต่อไปสูตรที่2ครับสูตรที่2ให้นำหลักร้อยบวกหลัก10บวกหลัก10บนบวกเลขที่คือ2ครับหลักร้อยรางวัลที่1ครับคือ2ครับบวกหลัก10บนคือ6ครับบวกเลขที่คือ2เท่ากับ6บวก2บวก6บวก2ครับในสูตรที่2ครับ100บวก10บนบวก2ครับเท่ากับ2บวก6บวก2 2 6เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ10 0ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรครับได้0ก็เขียน0นะครับ นับลดลงมา2แต้มคือ9 8ครับบวก1แต้มคือ1ครับแถวที่1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ8คู่กับ3 9คู่4 0คู่5 1คู่กับ6นะครับจะได้สูตรที่2หลักหน่วยบนครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับต่อไปสูตรที่3หลักหน่วยบนสูตรที่3ครับ ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลักหน่วยบนก็คือ หลักหน่วยบนคือ1ครับบวก103ตัวล่างครั้งที่1คือ1ครับเท่ากับ1บวก1นะครับในสูตรที่3ครับหน่วยบนบวก103ตัวล่างครั้งที่1เท่ากับ1บวก1 1บวก1ได้เท่ากับ2ครับได้2ทำสูตรนะครับได้2ก็เขียน2นับลดลงมา2แต้ม2 1 0บวกเพิ่ม1แต้มคือ3แถวที่1 0 1 2 3แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 0คู่กับ5 1คู่6 2คู่7 3คู่8ครับอย่าได้สูตรที่3ครับ0 1 2 3 5 6 7 8ครับ ต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยบนคือ1ครับบวกหลักหน่วยล่างคือ9ครับ หน่วยบนคือ1บวกหน่วยล่างคือ9ครับเท่ากับนะครับ หน่วยบนบวกหน่วยล่างเท่ากับ1บวก9 1บวก9เท่ากับ10ครับได้10เอา0ตัวหลังทำสูตรครับได้0เขียน0นับลด1แต้มคือ9บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ1 2แถวที่1 9 0 1 2แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ9คู่กับ4 0คู่5 1คู่6 2คู่7ครับจะได้สูตรที่4หลักหน่วยบนครับ9 0 1 2 4 5 6 7ครับนี่คือสูตรที่4ครับเมื่อได้เลขทั้ง4สูตรครับ ก็จะนับแต้ม4สูตรชนกันเพื่อหาเลขเด่น หลักหน่วยบนนะครับมานับแต้มตั้งแต่เลข1เลข1กันเลยครับจะชนกี่สูตรครับ1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข1ครับ เลข1 4สูตรครับต่อไปเลข2ครับ1สูตร สูตรที่2เลข2ไม่มีครับ8 9 0 1 3 4 5 6เลข2ไม่มีครับต่อไปเลข3ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรที่4เลข3ไม่มีครับ ไม่มีเลข3ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข4ครับสูตรที่1เลข4ไม่มีครับ ไม่มีก็ข้ามไปครับต่อไปเลข5ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข5ครับ4สูตรครับเลข5ครับชน4สูตรนะครับ เลข5ชน4สูตรครับต่อไปเลข6ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข6ชน4สูตรครับเลข6ครับชน4สูตรครับต่อไปเลข7ครับ1สูตรสูตรที่2เลข7ไม่มีครับ8 9 0 1 3 4 5 6เลข7ไม่มีค่ามาเลยครับต่อไปเลข8ครับ1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4เลข8ไม่มีค่ามาเลยครับเลข9ครับสูตรที่1เลข9ไม่มีค่ามาเลยครับเลข0ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตรครับเลข0ชน4สูตรครับครบทั้ง10ตัวเลขครับ ครบทั้ง10ตัวเลขหลักหน่วยบนครับที่ชนทั้ง4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4นับแต้มชนกันทั้ง10ตัวเลขได้เลขเด่นที่ชนกัน4สูตร4สูตรก็จะมีเลข1เลข5เลข6เลข0ครับ1560เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนครับนี่คือเลขสูตรครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ เมื่อได้เลขทั้งครบทั้ง3หลักครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับผมจะนำเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไปชนกับเลข เด่นวันจันทร์ครับเลขเด่นวันจันทร์ซึ่งเป็นเลขตัวเลขที่ออกตามวันนะครับเป็นเลขประจำวันจันทร์ครับมาดูสูตรเลข วันจันทร์นะครับตัวเลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันจันทร์ครับที่ผมได้ คำนวณจากสูตรนำตัวเลขหลายสูตรมารวมกันนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ3 4 5 6 7 8 9ครับ3 4 5 6 7 8 9เป็นเลขตารางนะครับ เลขเด่นวันจันทร์นี้เป็นเลขตาราง2สูตรนะครับ2สูตรนะครับ2สูตรชนกันนะครับ2สูตรชนกันได้เลขเด่นนะครับ3 4 5 6 7 8 9ครับ3 4 5 6 7 8 9ครับ2สูตรชนกันนะครับเป็นเลขเด่นวันจันทร์3 4 5 6 7 8 9ครับผมจะนำไปชนนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากสูตรคำนวณครับหลักร้อยครับ เลขสูตรที่คำนวณได้4กับ9ครับ4กับ9ครับหลัก10ครับ จากสูตรคำนวณได้นะครับ4ตัวครับ3 4 8 9ครับ3 4 8 9และหลักหน่วยครับจากสูตรคำนวณได้ครับ1560ครับ1560นะครับนี่ผมก็ได้นำสรุปนะครับสรุปเลขเด่นหลักร้อย หลักร้อยชนนะครับเลขสูตรคำนวณได้4กับ9ครับหลัก10 3 4 8 9หลักหน่วย 1560 ครับ 1560 ผมจะนำหลักร้อยครับ2ตัวครับชนกับเลขเด่นวันจันทร์ครับเลขเด่นวันจันทร์4กับ9ครับเลข4เลข4ชนครับเลข9 9ชนทั้ง2ตัวนะครับชนทั้ง2ตัวสรุปไว้ตรงนี้ครับชน2ตัวครับหลัก10ครับ3 4 8 9ครับชนกันนะครับชนกับหลักเลขเด่นวันจันทร์ครับ3 3ชนครับ4 4ชนครับ8 8ชนครับ9 9ชนทั้ง4ตัวนะครับทั้ง4ตัวเลขชนนะครับ3 4 8 9ชนทั้ง4ตัวนะครับต่อไปหลักหน่วยครับ เลขหลักหน่วยครับ1560ครับ เลข1 1ไม่ชนนะครับ5 5ชนครับ6 6ชนครับ0 0ไม่ชนครับชน2ตัวครับ5กับ6ครับ5กับ6ครับที่ชนนะครับ5กับ6ครับนี่คือเลขเด่นสรุปชนนะครับหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครับหลักร้อยชน2ตัว4กับ9ครับหลัก10ชน4ตัวครับ3 4 8 9ครับหลักหน่วยชน2ตัว5 5กับ6ครับผมจะนำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยไปจับคู่ชุด2ตัว3ตัวบนนะครับมาดูกันจับคู่ชุด3ตัว2ตัวบนครับในชุด3ตัว2ตัวบนครับหลักร้อยครับ4กับ9ครับหลัก10ครับ3 4 8 9ครับหลักหน่วย5กับ6นะครับ ผมจะนำหลัก10นะครับ3 4 8 9ชนจับคู่กับหลักหน่วย2ตัวครับ5กับ6ครับ จะได้ชุด2ตัวบนก่อนนะครับในชุด2ตัวบนครับ3วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย2ตัวจะได้3 5นะครับ3 5นะครับแล้วก็3 5 4 3 4 8 9ครับนำมาจับคู่ครับจะได้จับคู่เลข5ก่อนครับ3 5 4 5 8 5 9 5ครับ แล้วก็3 4 8 5จับคู่กับหลักหน่วยเลข6ตัวเดียวครับจะได้3 6 4 6 8 6 9 6ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้มี8ชุดนะครับมี8ชุดด้วยกันใน8ชุดนี้ครับเป็นชุดตรงๆนะครับเลขท้าย2ตัวบนครับมาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรเลยครับใน8ชุดนี้ครับส่วนชุดสรุปเด่นความน่าจะเป็นนะครับที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับชุดเด่นชุดนี้ครับผมสรุปเด่นไว้อยู่ที่นะครับ3ชุดครับ8 5 8 6 9 5ครับ8 5 8 6 9 5ใน3ชุดเด่นครับที่ผมสรุปตัดความน่าจะเป็นให้สมาชิกดูครับ นี่คือ3ชุดเด่นนะครับในชุด2ตัวบนครับมีเด่นด้วยกัน3ชุด8 5 8 6 9 5ครับส่วนชุด3ตัวบนครับผมจะนำหลักร้อย2ตัวครับ4กับ9ครับวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน3ชุดครับจะได้ชุด3ตัวบนดังนี้ครับ4วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน3ชุดครับจะได้4 8 5 4 8 6 4 9 5ครับแล้วก็9ครับวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน3ชุดครับจะได้9 8 5 9 8 6 995 ครับนี่คือทั้งหมด 6 ชุดนะครับมี 6 ชุดด้วยกันนะครับในกลุ่มนี้ครับใน 6 ชุดนะครับ485 486 495 985 986 995 6 ชุด ในชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับที่ผมสรุปชุดเลขสูตรให้สมาชิกดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจครับส่วนชุดเด่นครับชุดเน้นในชุด 3 ตัวบนครับชุดเน้น 3 ตัวบนครับ ใน 6 ชุดนี้ผมเน้นไปที่ 485 ครับเน้นไปที่ 485 ชุด 2 ตัวบน 85 ครับเน้น 485 และ 85 2 ตัวบนครับ 2 ตัวบนจาก 4 3 ชุดครับ 85 86 95 ครับชุดเน้นครับ 485 85 ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ครับสมาชิกท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ผมได้คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่น 3 ตัว 2 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 มาลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้สมาชิก ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัว 2 ตัวบนงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ